สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ป๊อปเดอะคอป
สวัสดีครับแหมอย่าให้ผมพูดบ้างนะแหม
วันนี้ป๊อปฝืนใจมากค่ะคุณผู้ชมคะคุยข้างสนามวันนี้เนี่ย
ดูเขาสิ ดูเขาสิครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมคะ
คุณผู้ชมฮะกล้องไม่ต้องแพนไปไหนเลยนะฮะ
ทำไมคะ
ดูเขาสิครับ
เอาวันนี้เรามีพิธีกรคนเดียวใช่ไหมนี่เป็นแขก
ใช่ใช่พี่พี่นี่นาเป็นแขก
รอมานานมากเทปนี้ เป็นเทปที่จะพูดถึงทีมที่อะไร
เอ้า อาร์มสีน้ำเงินเหรอครับพี่
อ๋อ
พี่
แล้วไอ้ที่อาร์มสีทองก็รีบๆเก็บไว้นะคะ <laughs> ว่ากว่าจะหาเจอคงอีกนาน <laughs> สีน้ำเงิน
<laughs> อาร์มสีน้ำเงินเหรอผมเพิ่งเพิ่งสังเกตเห็น ของจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นสีน้ำเงินน่ะ
ทีมเรา ทีมทีมทีมเรากำลัง
อ้าวมันไม่ใช่สีแบบเหลืองเหลืองทองทองเหรอ
อ๋อเหลืองเหลืองทองทองเป็นของอีกทีมหนึ่งที่ตอนนี้เขา
อ๋อสุดท้ายแล้วอืม
<laughs> จะพูดทำไมอ่ะพูดไปก็รู้อยู่ว่าดาบนั้นย่อมคืนสนอง
ครับ
ทุกวันนี้เข้าใจหรือยังล่ะว่าคนที่เขาเคยไปอยู่กลางตารางเนี่ยรู้สึกยังไง
เออ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเพราะว่าสิบแมตช์แล้ว แพ้มากระจาย
เอาหน้ามันเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวก็กลับมา
วันนี้ไม่มีแรงเลยอ่ะ คือมันเหมือนแบบ
โอ้ยมาแล้วเนาะ
มันเหมือนรายการคนอวดผีอ่ะ เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง
ใช่คนอวดผีใช่
เออ เจ๋ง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 
ใช่ โอ๊ยพอแล้ววันนี้ก็บอกว่าไปเร็วๆเพราะว่าเนื้อหารายการเราแน่นมาก
เออ แน่นครับผม
นี่น่ะแต่งชุดแบบนี้มาเนี่ย background ข้างห่ลังเอายังไม่เห็นนี่
นี วันนี้
background ทำไม
วันนี้ไม่มีค่าตัวเลยนะครับพี่เนี่ยบอกไม่เป็นไร
เพราะเดี๋ยวเทปแมนยูจะ double ไง
เดี๋ยวฉันจัดการให้ ครับผม
โอ้เดี๋ยวต่างคนต่าง
โอ้ยลำบากเลยเนี่ยสามสี่แสนเลยเนี่ยเออ
ลำบากเลย <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องของลิเวอร์พูล
นี่
ลิเวอร์พูลสโมสรที่ตอนนี้เนี่ยก็มีสโลแกนที่ชูอยู่ข้างสนามว่า make us dream
Make อะไรนะ
dream dream dream
Dream
dream
Still Dream
ไม่รู้จะฝันต่อไปหรือเปล่าแต่ก็ใกล้สุด ใกล้สุดได้เท่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
Impossible Dream Made Possible
เออพูดดีนะ
ไม่ไม่ไม่ Sir Alex Ferguson
<laughs> เอาล่ะ
โอ้วันนี้
อะไรเนี่ยเปิดรายการมา
<laughs> สนุกแน่นอนแหละ ผมดูแล้ว
เทกระจาดเกทับกันสุดฤทธิ์วันนี้ไม่ใช่มานั่งคุยกันสองคนหรอกค่ะเพราะว่าก็จะตีกันทั้งเทป
เออ ครับผม
เราต้องเรียกกำลังเสริม
<laughs> โอ้โหแล้ววันนี้กำลังเสริมไม่มีเลยอ่ะ
กำลังเสริมวันนี้ของนี้น่ะแน่นมาก
เดี๋ยวเรียกตัวตัวแล้วกันเออมีใช้ได้เหมือนกัน
เป็นแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของของของเรา
ครับผม
<laughs> เพราะว่าตอนนี้คือเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลเนี่ยคือเขาเปิดตลาดนานาชาติใช่ไหม
เออเออ ใช่ใช่อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกที่เขามาเปิดตอนนั้น
อืม ครับผม
เว็บไซต์แล้วก็เราก็ได้เชิญทีมที่ทำงานให้กับสโมสรลิเวอร์พูลคือไม่ได้สร้างมโนขึ้นมาเองนะ
เออ
คือได้รับแบบว่าอนุญาตเป็น official เลยจะมาพูดคุยกับเรา
อืม อืม ใช่แล้วก็พี่นิน่าเองก็มีส่วนร่วมกับ LFC ที วี ด้วย
ก็ <laughs> ก็ไปตอดไปแจมอะไรเขาได้ก็ไปแจม
โอ้ก็โหเจ๋งที่สุดแล้วในประเทศไทยเนี่ย
อืม
คือจะมีใครที่พูดคำว่าลิเวอร์พูลได้เหมาะกับคนลักษณะอย่างนี้ แขกรับเชิญรวมถึงคุณอดิศร
เออ
ใช่ไหม
เป็นแผงหน้าเนี่ย
คุณอดิศรล่าสุดโดนเอาผมเอาหวัดไปติดด่าผมมาในไลน์
อ้าววันนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ก่อนอื่นอุ้ย เอส เอ็ม เอส สัปดาห์ที่แล้วก่อน
จะไปเฉลยกันแล้วกัน
ลืมเลย
ครับ
แหมจิตใจมันมุ่งสู่เนื้อหาอย่างเดียวไปดู เอส เอ็ม เอส ประจำสัปดาห์ที่แล้วนะคะดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้เสื้อ
ครับ
บี ซี เทโรศาสนะไปนี่รูปปั้นองรีหน้าสนามเอมิเรตสเตเดียมเป็นท่าดีใจตอนยิงประตูทีมใดนะคะก็เฉลยคือสเปอร์
อืม ครับ เอาน้ำฮอสเปอร์นะ
ผู้โชคดีก็คือเบอร์นี้เลยยินดีด้วยนี่ส่วนสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะคุยกันเรื่องลิเวอร์พูลแล้วก็จะแจกของเกี่ยวกับลิเวอร์พูลแต่เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตาม
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยที่แน่ๆนี่โอ้โอ้เห็นลุบลุบปุ๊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 บ
โอ้ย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 สวยอ่ะสวยอ่ะ
เห็นปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกช่วงท้ายเบรกแล้วกัน
อืม โอ้ยโดนเต็มเต็ม
แต่ตอนนี้ไปดูแขกรับเชิญของเราก่อนวันนี้เป็นใครค่ะ
ครับ
Then the world will be better and football will be better. So what we want is hard work, and no football club is ever successful without hard
I think if a man needs uh, who's who's playing in front of the public is being well paid.
เอาละค่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะทีมงานจากเว็บไซต์ Liverpool Thailand สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่
ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
<laughs> นี่เราบอกถูกป่ะใช่ไหมมันต้องเรียกว่าเว็บไซต์ คือเรียงคำไม่ถูกทุกทีเลย
ลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ลิเวอร์พูลเอฟ
เว็บไซต์
ซี Thailand
เออใช่ Liverpool เอฟ ซี Thailand คือเป็นเป็นเว็บไซต์ที่เป็นทางการของสโมสรในเมืองไทย
ครับ คุณผู้ชมครับ
ทำไมคะ
สมหวังแล้วนะครับ
ก็ปั้นมาตั้งนานนะโปรเจกต์เนี้ย
รอมานานมากนะครับโปรเจกต์นี้สำหรับพี่นินานะครับพูดกอบพูดทุกอาทิตย์เอ๊ะมันควรถึงเวลาของฉันหรือยังนะ
แหมวันนี้ก็ได้แขกรับเชิญยังไม่ได้แนะนำเลยแขกรับเชิญของเรามีใครกันบ้างอ้าวเลยเชิญเลยค่ะ
อ่าแนะนำแนะนำ ครับ
เอ่อชื่อจิรวรรณด้วงนามแฮร์ริเอตค่ะ เป็นบรรณาธิการเว็บไซต์ Liverpool เอฟ ซี Thailand ค่ะ
ครับ
จินตปัญญาตมะนะครับ ก็เป็นคน
คอลัมนิสต์ของเรา
คอลัมนิสต์แล้วก็เป็นคนแปลนะครับในเว็บไซต์ Liverpool Thailand
สรัญญาพานิสกุลนะคะ เป็น
เป็น <laughs> เป็นทุกอย่าง
editorial assistant <laughs> ทำทุกอย่างเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยอะ
เป็นทุกอย่างจริงๆแล้วไม่หรอกค่ะก็
ท่านเนี่ยครับ
ส่วนนี้เป็น backup ค่ะกำลังเสริมเรียกได้เมื่อยามต้องการค่ะ
ครับผม ได้ทุกเมื่อ
ได้ทุกเมื่อ <laughs> อ่ะ
อืม ส่วนผมนะฮะวีรพลเต็มโชติโกศลนะครับเป็น
ไม่เกี่ยวอะไรกับ งานนี้เลยเป็นแฟนคลับ
<laughs> วันนี้เป็นเอ่อเป็นติ่งฮะ
เป็นติ่ง <laughs> อ่ะก็วันนี้เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันเรื่องของการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเป็นสโมสรที่มาให้ความสำคัญกับการ
เออเออเออ
การเปิดเครือข่าย เนาะในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศไทยด้วย
ครับ อืม
รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ได้เมาส์กันแน่นอน
จ้า
แต่ก่อนอื่นวันนี้อย่างที่บอกหลายๆคนอยากรู้แล้ว เอส เอ็ม เอส ว่าจะแจกอะไร
ใช่ครับ
นี่ค่ะอยู่ข้างหลังนี้เล
อ่ะจะมีใครพูดได้เห่มาะสมนะคนนี้อ่ะเชิญจ้ะ
ยนี เป็นเสื้อโปโลนะคะสวยมากนะคะก็ลิขสิทธิ์นะคะของลิขสิทธิ์นะไม่ได้ไปซื้อแบบ
สวยไหม ครับ ใช่ ลิขสิทธิ์
ไม่รู้อ่ะให้ป๊อปไปซื้ออ่ะซื้ออะไรมาเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ผมซื้อนะไม่ใช่ผมซื้อ
อ๋อแล้ว
ทีมงานซื้อ
เสื้อลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์จ้ะโอ้นิดนึงหน่อยนึงก็ไม่ได้แต่ว่าต้องตอบให้ถูก
จ้าโอ้ พี่ลองไปแมนยูไปกัดโตเลยครับแหม
เคยเคยเข้าไปซื้อเสื้อให้พ่อ
ใช่ไหมเอามี
มองกันทั้งมองกันทั้งร้าน
วันนี้มีเกมให้เล่น ผมเชื่อว่าอันนี้เกมวันนี้ผมเห็นแล้วนะครับ
ใช่
ทีมงานก็จัดให้เพราะว่าทีมงานเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตัน
อืม อ่า
นะครับ ทีนี้มันจะมีตำนานคนหนึ่งของลิเวอร์พูลซึ่งเดี๋ยวไปดูภาพกัน จะเปิดทีละจิ๊กซอว์เบรกละหนึ่งจิ๊กซอว์
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะฮะ เดี๋ยวจะให้แฟนคลับ The Kop เลือกด้วย
อ่า
นะครับ ไปดูกัน
ใช่แล้วไปดูเลยภาพภาพจิ๊กซอว์นี่
นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุกนะครับ เดี๋ยวให้
นี่
The Kop ช่วยดู
อ่ะให้ให้ใครเลือกให้เจเลือกก่อนละกัน
นะครับ
อ้าว
เอ่อเบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้านะครับ
เบอร์ห้า นะคะอ่ะกดกดกด
จิ๊กซอว์แรกนะ
เบอร์ห้าแอคเกอร์ค่ะ
กดกดเบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้าโอเค
นะครับ
ห้า
เบอร์ห้าไป
ปิงปุงโอเค
อุ้ยรู้แล้วอ่ะ
เอ้ย
รู้แล้วเหรอ
ปิงปอง
ปิงปองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
คุณคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงที่ชื่อคุณเจียเนี่ยนะเขาทำคำถามใน Facebook อ่ะ
อืม
ซึ่งคำถามยากมากอ่ะยากแบบยากมากมากมากเลยอ่ะ
เฮ้ยผม
ได้ได้ยี่สิบป่ะ
ยี่สิบเต็มยี่สิบ
ยี่สิบเต็มยี่สิบ
อ๋อหมายถึงแฟนคลับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
เออที่เขาทำตอนนี้เขาฮิตฮิตเป็นพวกแบบตอบคำถาม เขายากมากนะอันนั้นน่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ ผมเป็นแฟนไม่ใช่เป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลผมดูผมยังไม่ได้อะไรผมรู้สึกว่ามันคือ
อ่ะ
ถ้วยรางวัลของนักฟุตบอลคนหนึ่งเท่านั้นเองนะ
คือ อืม
ใช่บอกปีหรือเปล่า
<laughs> บอกปีหรือเปล่าด้วยเอาสิ
เออ
มั่นใจมากนะ
สรุปผิดนะ
อ่ะทายเข้ามาครับ
ท่าทาง
ทายเข้ามาทายเข้ามา
ทายเข้ามา
เปิดได้ตำแหน่งดีมาก
สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์นะคะส่งเข้ามาเยอะๆนะยิ่งส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะจะได้รับเสื้อโปโลของลิเวอร์พูลเป็นลิขสิทธิ์แท้ตัวนี้เลยสวยมากๆนี
อืม ครับผมแล้วก็อยากจะให้ทีมเพิ่มตรงไหนอะไรไงนี่คือแฟนคลับของลิเวอร์พูลแล้ว
่
เพราะฉะนั้นเสนอความคิดเห็นมาเต็มที่
ใช่
สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลุ้นของรางวัลกันด้วย
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะก็เดี๋ยวยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่นะช่วงหน้าขอไปตั้งสติก่อนคำถามเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเต็มมาก
ครับ
<laughs> ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในคุยข้างสนามค่ะ
ครับผม
Come on, ye Reds, come on, ye Reds, singing Liverpool are best. They are the greatest football team of all.